สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยครับผม พบกันอีกแล้วกับผมนักโก้นะครับ กับช่องจังโก้ Channel ครับผม วันนี้ผมพามาเก็บ ตุ้มดักปลาไหลนะครับผม ดักไว้ห้าลูกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับว่าจะหมานหรือเปล่านะครับผม เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อเขียดนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับผม อันนี้เป็นสภาพที่ผมดักตุ้มดักปลาไหลไว้นะครับผม จะมีนะฮะ ตรงนู้นนะครับหนึ่งลูกนะครับผม นี่นะครับหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็มีข้างในนู้นอีกสามสี่ลูกสามลูกนะครับผม เดี๋ยวติดตามรับชมครับ มาดูลูกแรกกันเลยครับผม เป็นนาน้ำท่วมนะครับผม ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่านะ ผมก็มาดักเนี่ยฮะช่องน้ำไหลแบบนี้นะครับผม นี่ฮะช่องน้ำไหลแบบนี้เลยนะ นี่ครับอีจูผมอยู่นี่นะ ดูว่าจะหมานหรือเปล่า ไม่น่าจะมีตัวนะ โอ้ได้แต่ปลากระดี่อะไรไม่รู้ครับปูลูกแรกไม่มีเลยครับผม เดี๋ยวเดินไปดูลูกที่สองกันครับอยู่ตรงนู้น จะมาหรือเปล่านะครับผม โอ้โห ลูกที่สองครับ โอ้โห ลูกที่สองก็ไม่มีเลย เดี๋ยวไปดูลูกที่สามลูกที่สี่ลูกที่ห้ากันครับผม มาดูลูกที่สามกันครับ น่าจะมีตัวนะ ลูกที่สามก็ไม่มีตัว เหี้ยว เหี้ยวเหี้ยวเหี้ยว ลูกที่สี่ลูกที่ห้าอยู่นี่ครับ เหี้ยวหมดสมั้ง โอ้ ไม่มีตัวเลย ลูกที่ห้าก็นี่ครับได้หนึ่งแต้มนะ ลูกที่ห้าได้หนึ่งแต้มนะครับผมทั้งหมดห้าลูกนะ ได้หนึ่งแต้มครับผม ก็มาจนเย็นแล้วนะครับเมื่อวานไม่มีที่ดักกันเลยมาดักใส่นาล้างแบบนี้นะ มีน้ำขังอยู่นะครับผม เพราะน้ำ ข้างบนนู้นนะมันท่วมหมดแล้วปกติผมจะไปดักแถวนู้นนะครับผมนู่นนะ น้ำมันท่วมครับผมแล้วรถมันเข้าไปไม่ได้นะ ก็สรุป ห้าลูกนะครับตุ้มห้าลูกได้ปลาไหลหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปว่าผมจะไปดักปลาไหลตรงไหนนะครับผม ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ให้กับ จังโก้ Channel ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ